烟花也怕盛开笑自己活该
我梦过星光牵衣袖，白色衬衫，
โชเฟอร์ผมลงตรงนี้ขอบคุณ
左亲手牵头。我看过流年与伤口，总会有人奔赴着天长地久。繁华路口，阑珊灯火下，蓦然回首，爱过你，望着星空安静的眼眸，也爱过你，憧憬有星球，穿过云层，看银河奔流。我也曾惆怅望山丘。
เธอมาที่นี่ เพราะฉันใช่ไหม
ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับนายแล้ว
ไปกันไหม
พูดดิพูด
อ้าวเหล่าอวี
อะไร
เอ้ย
นายไปหาที่นั่งก่อนดีไหม
เราไปกันเถอะโทษทีนะพวกเราขอตัวก่อนพวกนายสนุกกันไปนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแทบไม่หายใจแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอดีเลย
ฮะ เฮ้ย นาย นายนี่จริงๆเลย
อะไรเหรอ
ฮะ วันแข่ง ตอนที่ฉันขึ้นเวทีไปมอบรางวัลเกมเมอร์ นายเอามือถือฉันไปเล่น pentakill ให้สองครั้ง นายบอกว่าไม่มีของขวัญวันเกิดไง แล้วทำไมถึงให้ล่ะ
เพราะว่าฉันไม่ได้เล่นกับเธอไง ฉันเลยไม่นับ เพราะเรื่องนี้เหรอ
ไม่ใช่ เพราะว่า นายรู้รหัสมือถือของฉันได้ยังไง
บังเอิญเห็นนะ
นายเล่นทั้งหมดสองตา เอา pentakill มาได้สองตาเลยเหรอ แรงฉันก็ไม่ได้ต่ำนะ
ก็บอกเพื่อนในทีมว่า เอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวแบกเอง ตาที่สองมีคนพูดว่าเรื่องอะไรจะยอม ฉันเลยบอกว่า แฟนผมดูอยู่ พี่ชาย ช่วยหน่อยเถอะนะ
พูดแบบนี้ดูไม่ใช่ตัวนายเลยสักนิด
ฉันในตอนนี้ไม่เหมือนคนเดิม พวกเราไม่คุยเรื่องเกมกันแล้วได้ไหม
แล้วจะคุยอะไรล่ะ
นี่แปลว่า เธอตอบรับฉันแล้วใช่ไหม
ฉันจำได้ว่าตอนนั้นยังมีคำถามอื่นที่ถามนายด้วย
ใช่ ยังมีเรื่องย้ายถิ่นฐานไปดาวอังคาร
นายต้องเขียนต่อนะ
ได้สิ
แต่ไม่ต้องอดหลับอดนอนละ ฉันไม่รีบ
ได้เลย
อืม
โอ้ยลิฟต์แน่นจังเลยอ่ะใช้บันไดแทนดีกว่า อืม
เฮ้ยจูจีกันตรงบันไดเลยเหรอ ต้องมีอะไรแน่ๆ
นี่ผู้ชายคนนั้นหล่อจังเนอะ
เขามีแฟนแล้วนะ ดูแฟนเขาสิ ผอมขนาดนั้นต้องสวยแน่นอน
นี่ไว้หลังตรุษจีนพอลดน้ำหนักกันแล้วกัน วันนี้กินก่อน
หล่อมากเลยนะอาจารย์หวี
พออยู่กับเธอ ขนาดบันไดหนีไฟยังไม่ปลอดภัยเลย
นายต้องรีบๆชินได้แล้วนะ
ชินตั้งนานแล้ว พวกเราย้ายที่กันเถอะ
จะย้ายไปไหนที่ไหนก็มีแต่คนเต็มไปหมด
มีอีกที่หนึ่ง ไม่มีคนแน่นอน
มองไม่ชัดเลยฮะ
เธอดูสิโต๊ะเก้าอี้เปลี่ยนไปหมดเลย
อืม ฮะแน่นอนสินี่มันกี่ปีแล้ว ตอนนั้นนายนั่งแถวหลังสุด นายจำได้ไหมว่าฉันนั่งตรงไหน
แถวที่สาม
นี่นายคงไม่จำที่นั่งเพื่อนทั้งชั้นได้หรอกนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนั้นนายสนว่าฉันนั่งตรงไหนด้วย
ช่วงนี้ เอาแต่นึกถึงเรื่องสมัยม.ปลายอยู่เรื่อย
นายคิดเรื่องอะไรล่ะ
ฉันคิดเรื่องเธอ ติดสินบนฉันด้วยไก่กรอบให้สอนเลขให้เธอหน่อย
ทำไมนายชอบคิดแต่เรื่องอะไรแบบนี้นะ
ฉันก็คุยเรื่องอดีตเป็นเหมือนกันนะ
ความจริงตอนนั้นฉันมีเป้าหมายหนึ่งมาตลอด แต่ทำไม่สำเร็จเนี่ย
สอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับฉัน
นายรู้ได้ยังไง
ฉันเห็นประวัติแชท ในกลุ่มชมรมคนรักอวกาศนะ
นายหากลุ่มนั้นเจอด้วยเหรอ ฉันเชื่อแล้วว่านายกำลังคิดอยู่จริงๆ ที่จริงตอนนั้นฉันท้อใจมากเลยนะ คะแนนตอนม.ต้นฉันดีมาก ฉันเลยมั่นใจมากนะ แต่พอขึ้นม.ปลาย คะแนนก็ไม่ดีเหมือนเดิมแล้ว แต่ฉันก็ยังคิดมาตลอดว่าแค่ฉันขยัน การเรียนของฉันจะต้องดีขึ้นแน่ แต่สุดท้ายฉันถึงได้รู้ว่า เรื่องบางเรื่อง ไม่ใช่แค่ขยันก็จะเปลี่ยนแปลงมันได้
ฉันน่าจะสอนเธอ
นายมีความอดทนเหรอ
มีสิ
ถ้าฉันโง่มากสอนไม่เข้าหัวจะทำยังไง
สอนได้แน่นอน เพราะว่าฉันฉลาดไง
ฮะ นายช่วยอย่าฉวยโอกาสอวยตัวเองได้ไหมเนี่ย
花也怕盛开，看着你眼里光暗了下来，才笑自己活该。心动了却怕配不上你想要的未来。